สวัสดีครับมื้อนี้เรากลับมาบ้านแล้วครับมื้อนี้ก็ อยู่กับช่อง ลันลา Channel นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งนาครับ อย่าฟ้าวเด้อแดด แดดแดดเนี่ย ตอนนี้ก็ อยู่นาครับ อันนี้เป็นเถียงเถียงฮ้างแล้ว ข้างล่างก็สิเป็นสระสระก็บ่มีปลาแล้วเขามาเอาไปกินหมดแล้ว มื้อนี้กลับมา กลับมาปีใหม่ครับ กลับมาปีใหม่มาเบิ่งไร่เบิ่งนา ไปไสมาไสก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกเด้อ เนี่ยบรรยากาศทุ่งนานะครับ โอ้ยผู้ใดบ่กลับมาก็เสียใจเด้อพู้นน่ะทุ่งนาเรา บ้านเรา เนี่ย ส่วนมากก็บ่มีหยังครับพามาชมบรรยากาศรอบรอบ ว่าสิตึกปลาก็ลืม เอาเบ็ดมาบ่ได้กินดอกมื้อนี้ ซื้อเอาขี้ตั๋วว่ามาสิเบ็ดนะ จักหน่อยก็แวะไปตลาดแล้วซื้อปลาเมือเมือบ้าน โอ้ยเดี๋ยวพาชมเถียงก่อนเด้อ มีงูบ่น้อนี่ มีงูบ่น้อ ปลอดภัยไร้ห่วงแต่มอดขึ้นแล้ว เนี่ยบรรยากาศรอบๆ จึ๊บ ไปไปสิพาไปเบิ่งทุ่งนา โอ้ย ไปไสมาไสก็ยาก โควิดช่วงนี้ก็โควิดก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้แพร่ระบาดไปเยอะมากเลยไปไหนมาไหนก็ล้างมือบ่อยๆพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับผ้าปิดจมูก นี่นะครับทุ่งนงทุ่งนา ไผบ่มาเสียใจเด้อครับบ้านเรา ไปเดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นไปข้างเทิงเด้อว่ามันมีหยังแหน่ ไปไป ฮ้อน เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่บัดนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน เนี่ยทุ่งนา บรรยากาศรอบๆครับ แดด ฮ้อน อยู่ทางเทิงก็สิเป็นป่ากล้วยครับ ผู้ใดก็อย่ามาลักเด้อ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยผมแหน่ เฮ็ดหลายคลิปแล้ว ยอดซับบ่ขึ้นเลย ตายตายช่วยกันแหน่ ช่วยกันแหน่สู ย่างไปจมไปเฮา ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน อย่าฟ้าวเด้อ อุ๊ หั่นเกือบเด้ ย่างลัดป่าลัดดงไปแล้วเฮา เอ๊ะ ขอขออนุญาตเด้อเปลี่ยนเปลี่ยนมือครับกล้องมันหนัก มันผู้ใดมันบ่มีผู้ใดมาย่างยามนี้เด้อนี่ แดดก็ร้อน ขุดกระปูกินบ่นี่ ว่าจั่งใดวะ ร้อนฮ่มก็บ่มี แหน่เนี่ยทางเนี่ย ฮ่มบ่มีจ้อย เดี๋ยวกลับไปเถียงนาคือเก่าครับมันบ่มีหยัง ย่างย่างพามาเบิ่งนาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรูกระปูครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแคมสระเอา รูกระปูแฮมแคมสระ ว่ามาปีใหม่สิมาสูบสระ เขามาลักปลาหมดแล้วห่าขัวสูเอ้ย จ่งไว้เจ้าของนาเขากินแหน่เจ้าของสระเขากินแหน่ มายามใด มายามใดปีใดก็หมด เหลือไว้ให้แต่น้ำในสระล่ะ สูคือบ่เอาไปนำโลด สูนเลย เว้ามาแล้วสูน ปลาบ่ได้กินจักเทื่อเอามาปล่อยก็ได้ โศก มากะเออพี่น้องมากะว่าสิสูบสระสูบหยังปันกันกินนะ เหลือแต่น้ำให้เรา เหลือเหลือแต่น้ำกับ ฮอยทางขึ้นไว้ให้เราโอ้ยสู เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แคมสระเด้อ ไป อ่ะมาฮอดเถียงนาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งรูกระปู ย่างลงมาแคมสระนี่ล่ะ คือสิบ่ได้มีผู้ใดมาลักกระปูดอกเนาะ ไสน้อไสน้อ มีแต่รูอิหยัง ใส่ละพี่น้องหูกระปูเฮา นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เนี่ยหูกระปู นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ที่ใดล่ะ นี่นี่หูเนี่ยหูเนี่ย กระปูมันหลายอยู่ได้เนี่ย หัก บ่ได้เอาแนวมาพุ่นน่ะโอ้ยหูเอียนไหม พุ่นน่ะ หูเอียนหูกระปู ตกน้ำเท่าไหร่เนาะ ตกน้ำ นี่นะหูกระปูมีแล้วนี่ริมสระ แคมสระบ้านนอกเขาเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ห้อยทางขึ้น คนนะมาลักปลาตา ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อ ไป เบิ่งห้อย โอ้แดดส่องหน้าส่องตาเด้อเด้อ ระแวงหมดแล้วนึกว่างูเด้ เนี่ย เห็นว่าทางลงเนี่ย พูดนะ โอ้ย
Okay.
เห็นว่า แปลนบักคักไหม โอ้ยสู พูดนะ ทางลงก็ได้ พูดนะ แปลนคักพูดนะ
Wow.
ยังปลาจักโตบ่ ยังปลาจักโตไว้ให้กินอยู่บ่นี่ มื้อนี้ก็คือสิว่าแบบบ่ได้มาเบิ่งนาดอก มามาจมซื่อ มาจมเขาลักปลาให้ พู้นละนาผมว่าพู้นฮอดทางเทิงพู้นล่ะ ฮอดทางเทิง เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างไปเถียงก่อนเซาเมื่อยก่อน ขออนุญาตเรื่องเสียงหอบเสียงหยังเด้อ เมื่อยอีหลี แต่มันบรรยากาศดีเด้ อยู่เถียงนาบรรยากาศดีผูกเปนอน เดี๋ยวขึ้นเตียงก่อน โอ้โอ้ โอ้ เตียงหักแล้ว โอ้ย เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเด้อจะเข้าเด้อ กินน้ำก่อน ส่วนมาก หลายคนก็บ่ได้มานะครับช่วงโควิด ช่วงนี้ก็ มันหลายอย่างครับ ทั้งโควิดแหน่ระบาดเร็วแหน่ ส่วนมากเราก็ดูแลดูแลเอาเจ้าของเอาดีดีนะครับ เวลาเรากลับมาก็ช่วยกันครับผ้าปิดจมูก เจลล้างมือ ล้างมือบ่อยบ่อยนะครับ อันนี้มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ แต่เราก็อย่าเพิ่งไปอยู่ที่คนพวกชุมนุมหลายหลายนะครับ คนอยู่นำกันหลายหลายเราก็หลีกเลี่ยงเอา เพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็คนรอบข้างเรานะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า กลับมาบ้านก็มาเบิ่งนามาเบิ่งสระพร้อม อันที่ผมบอกว่าเขาลักปลาก็จักแม่นบ่แม่นเด้อผมก็เว้าไปหั้นล่ะ แต่มาแต่ละปีปลาก็บ่ได้กินแหม โอ้ บรรยากาศดีครับอยู่นาเราลมเย็น ผูกเปลนอนนี่หลับเลย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมแหน่ลันลา Channel ครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับลันลา Channel นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากให้เด้อ ฝากให้แหน่ เดี๋ยวขอ เซาเมื่อยก่อน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีก โอ้มื้อนี้บรรยากาศมันคือดีแท้น้อ นี่ครับ บรรยากาศดีบ่ มันบ่มีบรรยากาศสิดีส่ำบ้านเราแล้ว นี่ครับ บรรยากาศดีจั่งซี้ต้องนอนอาบแดด เดี๋ยวนอนอาบแดดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวหาหม้องนอนอาบแดดก่อนเนี่ย เนี่ย โอ้ย นอนอาบแดดไปเลย โอ้ย ไม่มีที่ไหน สบายที่นี่แล้วเนี่ย นอนอยู่นะ บรรยากาศสมัยตะกี้นะครับ เกี่ยวข้าว ท้ารถเกี่ยวข้าวอยู่นั่นแหละ นอนอยู่นาล่ะ ค่ำมืด แลงๆมาก็ต้มไก่กิน เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆครับ แดดก็ แดดก็สิส่องตาจักหน่อยพู้น โอ้แต่บรรยากาศงามอีหลีครับ มีสระน้ำส่วนตัวพร้อมผู้ใดอยากมาก็ แวะมาครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน อึ๊บ นอน อืม แม่เกือบหลับอีหลีแม่ โอ้ยเกือบหลับอีหลี ตอนนี้ก็รู้สึกแล้วรู้สึกคันแล้ว เดี๋ยวลุกก่อน รู้สึกคันแล้ว คันหลังคันหยังหมดแล้ว คลิปนี้ก็ เกือบหลับแหม นอนบางอย่างนี่เกือบหลับลมมันเย็นครับเกือบหลับ ส่วนมากอะ นอนนาแบบสบายครับสบายเย็น คันคายคันคายรีสอร์ทวะบ่แม่นคันอีหลี อย่าลืมนะครับฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วก็พามาเบิ่งนาเบิ่งสาซื่ออย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลันลา Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ